ดังนั้นเนี่ยศาสนาอิสลามจึงสอนว่าพูดดีไม่ได้ให้นิ่งเสียทบทวนดีๆครับว่ามารยาทแบบเนี้ยใช่มารยาทชาวสวรรค์จริงๆเหรอ ศาสนาอิสลามเนี่ยสอนให้เราเมตตากันสอนให้เราอภัยกันไม่ใช่เห็นว่าคิดไม่เหมือนกันมุมมองไม่เหมือนกันพอเขาเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็แขวะเขาด่าเขากระแซะเขา เวลาเห็นใครเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันไม่ใช่เวลามานั่งวิจารณ์ว่าเขาป่วยเพราะเขาทำไม่ดีแบบนั้นนะคนเจ็บป่วยพบการทดสอบนะเราต้องให้กำลังใจมันเป็นเรื่องที่แปลกแต่จริงทุกครั้งที่เราถูกทดสอบเราจะบอกว่าอัลลอฮ์ทดสอบเราแต่เวลาคนอื่นถูกทดสอบเราบอกว่าอัลลอฮ์ลงบาลอเขาใช่เหรอฮะหมายถึงว่าเวลาคนอื่นเจ็บไข้ได้ป่วยคนอื่นเขาเกิดความทุกข์เราบอกว่านั่นเขาถูกลงโทษเขาต้องทำบาปเขาต้องทำไม่ดีแต่ตัวเราเองเราบอกโอ้โหอัลลอฮ์ทดสอบฉันมนุษย์มักจะเป็นแบบนี้ฮะมองทุกอย่างเข้าข้างตัวเองเสมอทั้งที่จริงๆแล้วอัลลอฮ์ทดสอบใครทดสอบทุกคนครับแม้กระทั่งยามที่เราไม่ได้เจ็บป่วยเวลาเราเห็นคนอื่นเจ็บป่วยเรารู้สึกยังไงสมน้ำหน้าถ้าเรารู้สึกเย้ยหยันทบทวนดีๆครับว่ามารยาทแบบเนี้ยใช่มารยาทชาวสวรรค์จริงๆเหรอนะครับดังนั้นเนี่ยศาสนาอิสลามจึงสอนว่าพูดดีไม่ได้ให้นิ่งเสียถ้าจะพูดจะพิมพ์ให้พิมพ์สิ่งที่ดีๆกันนะครับผมเนี่ยไม่ชอบเลยคนที่รู้สึกว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นแล้วก็ไล่คนอื่นไปตะบัดตัวผมเกลียดสำนวนนี้มากนะไปเลยไปตะบัดตัวเลยประเมินคนอื่นตัดสินคนอื่นไปละคุณผู้ชมทราบไหมทำไมผมถึงไม่ชอบสำนวนนี้เวลาที่ผมเห็นคนอื่นทำไม่ดีสิ่งที่ผมทำคือผมอ่ะจะทบทวนตัวเองและผมจะไปตะวัดตัวผมเองสาเหตุเนื่องจากว่าผมเชื่อว่าไม่มีใครที่มันมันดีพอถึงขนาดจะไล่คนอื่นไปตะวัดอ่ะนึกออกไหมฮะมันมันต้องทบทวนที่ตัวเองเพราะอะไรเวลาที่เราเห็นคนอื่นทำผิดเนี่ยเราเห็นเขาผิดอยู่หนึ่งเรื่องเรื่องเนี่ยเราเห็นเขาทำผิดเลยใช่ไหมฮะแต่ไอ้ความดีของเขาอ่ะอาจจะมากกว่าเราก็ได้นะมันยังมีอีกแค่หนึ่งส่วนที่เราเห็นคือความไม่ดีของเขาแล้วถ้าอีกเก้าสิบเก้าส่วนน่ะเป็นช่วงเวลาที่เขาทำแต่ความดีอ่ะเขาดูแลพ่อแม่เขาอ่ะเออเขาช่วยเหลือเด็กกำพร้าทั้งทางตรงและทางอ้อมอ่ะนะฮะแต่เขาไม่ทำให้เราเห็นนะเขาอาจจะมีผลบุญมากกว่าเราก็ได้อย่าลืมนะว่าอัลลอฮ์เนี่ยนำตาชั่งเนี่ยมาวัดนะว่าในวันกิยามะห์ความชั่วความดีไอ้ความชั่วที่เขาทำกับเรามันอยู่ข้างซ้ายไอ้ความดีที่เขาทำมันอาจจะมากกว่าก็ได้วัลลอฮุอาลัมเราไม่รู้อัลลอฮ์เท่านั้นที่รู้แต่ไอ้หนึ่งส่วนที่เขาทำผิดแล้วเราโมโหเราไปวิพากษ์วิจารณ์เราไปตัดสินเขาเนี่ยนะครับแล้วเราว่างที่เอาไปวิจารณ์เขาเอาไปนินทาเขาเอาไปแขวะเขาพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีอันเนี้ยไม่ดีแน่นอนครับไม่ดีแน่นอนฮะแล้วมีผลด้วยครับหะดีษของท่านนบีได้กล่าวเอาไว้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าคนที่ล้มละลายที่แท้จริงในวันกิยามะห์คือคนที่ไม่ระวังลิ้นของตัวเองด่าคนนั้นใส่ร้ายคนนี้สุดท้ายอามานหายไปเกลี้ยงไม่รู้ตัวเห็นไหมฮะหะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะน่ากลัวนะครับบุญทำมาหายเกลี้ยงนะครับปากอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมนบีถึงย้ำไงพูดให้ดีเรื่องราวที่ออกจากปากเนี่ยพูดให้ดีถ้าพูดยังไม่เป็นพูดถึงเรื่องคนอื่นดีๆไม่เป็นเงียบไปซะดีกว่าเพราะคนที่ดีจะไม่ทำแบบนี้ส่วนคนที่ทำคือคนไม่ดี